สวัสดีค่ะ วันนี้คนเพ้อเจ้อทีวีนะคะ จะมารีวิวอาหารนะคะ วันนี้เราสั่งอาหารมาจากร้านหนึ่งปูม้าทะเลเผานะคะ ก็จะมีกุ้งเผานะคะ แล้วก็จะมีปลาหมึกนะคะ ปลาหมึกย่าง แล้วก็จะมีข้าวผัดปูนะคะ จะมีสามรายการนะคะ ส่วนราคาก็ข้าวผัดปูนะคะ จานเล็กจะอยู่ที่แปดสิบบาท ปลาหมึกสดย่างสองร้อยนะคะ แล้วก็กุ้งครึ่งกิโลสองร้อยแปดสิบ ทั้งหมดห้าร้อยหกสิบบาทนะคะ กุ้งก็ได้เยอะนะคะ ครึ่งโล มาถึงแบบยังร้อนๆอยู่เลยค่ะ เขาก็จะมีน้ำจิ้มมาให้สอง สองถ้วยนะคะ ร้านหนึ่งปูม้าขึ้นชื่อเรื่องอาหารทะเลนะคะ จะอยู่ตรงรามคำแหง โอเค นะคะ น้ำจิ้ม น้ำจิ้มรสแซ่บค่ะ กุ้งร้อนๆ อร่อยค่ะ ต่อไปเป็นปลาหมึกนะคะ ปลาหมึกสดย่าง ดูสิจะสดไหมอืม ปลาหมึกก็อร่อยค่ะ ข้าวผัดปูเขานะคะ สั่งทีไรไม่เคยผิดหวังค่ะ ปูเน้นๆนะคะ เขาให้เยอะมาก ปู เนื้อปูไก่กลมกล่อม ทุกอย่างอร่อยค่ะ ผ่าน โอเค สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ